ยอมรับเคยคบและไปหาที่บ้าน อายปรียานัฐวอนแฟนคลับเลิกด่าหลังลดสถานะ นุ๊ก ธนดล ก่อนขึ้นแท่นเป็นนักแสดงดัง มาไวไปไวทีเดียวสำหรับอาย ปรียานัฐนักแสดงสาวของช่องวัน 31 ที่ตกเป็นข่าวกับนุ๊ก ธนดล นักร้องคู่จิ้นของปาย โอริโอ ล่าสุด ดาราสาวได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ากับข่าวที่ออกมาก่อนหน้ายอมรับว่าเคยคบหากับนุ๊กจริงและไปหาที่บ้านจริงตลอดระยะเวลาที่คบกันช่วงสั้นๆปัจจุบันเลิกราแล้วส่วนตัวสนิทกับปายด้วยยอมรับตอนนี้ไม่ได้คุยกับนุ๊กแล้วกดดันหลายอย่างอยากโฟกัสที่ผลงานและวอนให้แฟนคลับเลิกด่าได้แล้วเพราะเลิกรากันแล้วเป็นพี่น้องกันโอเคกว่าเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มาไวไปไวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ